พันธสัญญาของสมาคม ดี เทค ของเราที่บอกมาตั้งนานแล้วว่า Our Future Together อนาคตเรานั้นเราต้องไปด้วยกันนั้นเนี่ย เราพร้อมแล้วครับที่จะเชิญชวนทุกท่านเข้าสู่โครงการ Welcome Back กับ Digital Vaccine ครับ
ซึ่งช่องทางที่เราจะมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็จะมีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลวัคซีน ดอท มี หรือว่าอันนี้มาใหม่เลยนะ
นะฮะ
at digital vaccine ใน ไลน์ นั่นเลยนะครับ อ่าอันนี้คือว่าถ้าใครมีคำถามอยากมาคุยด้วย อยากมาอยากมาสมัครสมาชิกอะไรแบบเนี้ยก็แอดมาได้เลยนะครับ
อืม โครงการ Digital Vaccine ของเราที่มีมาต่อเนื่องหลายปีที่ผ่านมานั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นสมาชิก ดี ดี ของเราก็คือ Digital Detective อาสาสมัครเฝ้าระวังภัยปีที่ หนึ่ง หรือ ดี ดี ปีที่ สอง นะครับ ทุกท่านพร้อมหรือยังครับที่เราจะเพิ่มท่านเข้าสู่การเป็นมาตรฐานสากล เพื่อยืนยันว่าคุณคือสมาชิก Digital Vaccine ของเรา หรือเป็นอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยไซเบอร์ เพราะว่าปีนี้นั้นเราจะเข้าสู่การ upskill ให้ทันเทคโนโลยี เพื่อกลายเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพต่อไปครับ